สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ช่องสบายดีคักชาแนลนะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งตลาดในกรุงเทพฯนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมารวยนะครับ ซึ่งตลาดมารวยนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับ ในย่านนี้นะครับ นะครับ เริ่มต้นตลาดนะครับ ถ้าแม่นย่างนะครับ สิเริ่มย่างนี่คือสิบ่ไหวหรอกครับ เพราะว่าสังเกตจากอาคารนะครับ จากที่ผมเริ่มต้นเข้ามานะครับ ตอนนี้ครับเป็นพื้นที่ของตลาดทั้งเบิดเลยครับ เป็นตลาดใหญ่แฮงครับ ตลาดมารวย ย่านนี้เขาเอิ้นย่านหยังก่อนหน่อย ลำลูกกานะครับ ย่านลำลูกกา มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดในกรุงเทพฯนะครับ ซึ่งผ่านมาพอดีนะครับ เลยสิแวะเข้ามาเบิ่งว่ามีของบ้านเฮาขายบ่นะครับ ตลาดมารวย ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ เบิ่งนะครับ โซนสองฟากทางนี่คือเป็นร้านค้าทั้งเบิดเลยนะครับ ตลาดอิหยังมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้เนาะ ขับรถเข้ามาเนี่ยก็ประมาณกิโลหนึ่งแหละครับ ยังบ่ทันสุดอยู่ เดี๋ยวเฮาสิไปแผงตลาด ตลาดสดนะครับ เข้ามาตลาดมารวยนี่มีทุกอย่างเลยนะครับ บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดนะครับ เพราะว่า
มาวัสดุก่อสร้างก็มีไหม
มีฮอดฮาร์ดแวร์นะครับ ใหญ่แฮง เป็นพื้นที่ของตลาด ตลาดมารวยนะครับ ร้านค้าร้านขายคนเช่าเต็มเลย แต่ว่าสิมีคนย่างบ่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ครับ ผมก็ได้เดินทางเข้ามาที่ตลาดมารวยแล้วนะครับ ก็คล้ายๆกันกับตลาดบ้านเฮาแหละครับ นี่นะครับ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็สิมาหากับข้าวนะครับ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องนะครับ อันนี้กุ้งนะครับ นะครับ กุ้งมันเป็นเลยนะครับ มีหลายราคา ปลาหมึกสดนะครับ บ่แม่นศักดาอาหารทะเลสดนะครับ ตอนนี้อยู่ตลาดมารวยนะครับ มีปลาหมึกนะครับ แผงอาหารทะเลนะครับ อันนี้กุ้งนะครับ อันนี้แผงปลานะครับ ใหญ่เนี่ยครับ ผักนะครับ มี แผงร้านค้าร้านขายหลายนะครับ แต่ว่า คนก็ยังบ่ทันหลายปานใดนะครับ อันนี้เป็นแผง นะครับ ใหญ่ครับ ตลาดมารวย ฮอดแล้วครับ แผงอาหาร พี่น้องบ้านเฮานะครับ อาหารของป่านะครับ อึ่งก็มีนะครับ อึ่งโลจักบาทครับ อึ่ง 350 นะครับ แล้วก็มี หอย หอยจูบบ้านเฮานะครับ ก็มี เป็นหน่อไม้นะครับ อยู่ที่ตลาดมารวยนะครับ แล้วก็มี คล้ายๆบ้านเฮาแหละครับ มีไส้กรอก เนาะ น่องงัวก็มีนะครับ ตอนนี้เห็ดเผิ่งนะครับ นะครับ อยู่ที่ตลาดมารวยนะครับ ผู้ใดสิเข้ามาซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับ เข้ามาซื้อที่ตลาดมารวยนะครับ ร้านกับ ของแซ่บอีสานนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ มีไก่บ้าน มีหนังเค็ม มีบักหอยนะครับ ผักทุกชนิดนะครับ ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับออกมาซื้อ นะครับ ขากลับออกไปนะครับ เดี๋ยวพาไปกับข้าวนะครับพี่น้อง บักแงวนะครับ อันนี้บักแงวบ้านเฮานะครับ บักข่อก็มีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ ตลาดมารวยนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือสนุก อย่าลืมติดตามนะครับ เอกเสเพทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
เบิ่งนะครับ โอ้ มาแต่ไสครับ เพิ่งตามฤดูกาลนี่พี่พวกครับ ขวดเท่าไหร่ครับพี่
ผึ้งขวดละ 200 จ้ะ
ผึ้งขวดละ 200 น้ำผึ้งป่า นะครับ ดูจากรวงผึ้งนะครับ อยู่ที่ตลาดมารวยนะพี่ ครับ ครับ โอเคครับ เจ๊เงาะให้หน่อยครับ 2 กิโล 2 ครับ
2 โล 3 โล 100 เลย
3 โลก็ได้ โอ้ จะหนักไปเนี่ยนะ แวะซื้อเงาะก่อนครับผม ตลาดมารวยนะครับ ดูให้สังเกตดูพื้นนะครับ สะอาดมากนะครับ ระบบการจัดการดีมากนะครับ เห็ดเผิ่งขายยังไงครับ อะไรกันครับป๋า
35ครับ
ขีด
3 ขีด 100
อ๋อ 3 ขีด 100เอา จัก 200ครับ
เลือกเอา
อันไหนครับ
เลือกเอา อันน้อยอันใหญ่เลือกเอาครับ
โอ้ เดี๋ยวเนาะ มีฮอดฮวกนะครับ ตั้งแต่ ขอ บักข่อนะครับ ฮะ
200 6 ขีด
เท่าไหร่นะครับ
200ครับ
ครับ
เอานี่นะ
บัว เบิ่งผักกันนะครับ มีผักอิหยังใส่ ผักอีตู่ครับ มีผักติ้วบ่ครับ เอาผักอีตู่นำเลย ครับ เห็ดเผาะบ่ทันมาบ่ครับ
เบิด
เบิด
มื้อนี้ เข้าบ่ได้
ยัง ครับ รอน้ำเดือดจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็สิได้เอาเห็ดลงนะครับ ก็เอาเห็ดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าหลังจากแกงแล้ว แล้วมาชิมเบิ่งนะครับ ว่าสิโอเคบ่ นี่ครับ เครื่องปรุงนะครับ เตรียมไว้นะครับ จะมีน้ำปลาร้าตาหม่ำนะครับ แซ่บนัวไม่กลัวใคร เพิ่นว่า แล้วก็มีผงชูรสกับน้ำปลานะครับ ใส่ผักอีตู่จักหน่อยนะครับ หน้าตาก็สิประมาณว่าสุดๆนะครับ แกงเห็ดเผิ้งนะครับ ซิมเบิ่งจักหน่อย ขาดส้มจักหน่อยนะครับ นะครับ แกงเห็ดเผิ้งนะครับ โอ้ แซ่บ แซ่บหลาย ไปกินฮ้อนๆเลยนะครับ ขาดแต่ผักขาใส่จักหน่อยนะครับ ภาษากลางเอิ้นเห็ดตับเต่า ภาษาอีสานเอิ้นเห็ดเผิ้ง
เห็ดตับเต่า
นะครับ หลังจากแกงแล้วนะครับ ก็สิมีแขกรับเชิญนะครับ มากินแกงเห็ดผมนะครับ แซ่บบ่แซ่บลองเบิ่งนะครับ ครับ แขกรับเชิญผมนะครับมื้อนี้ครับ เข้ากรุงเทพฯ ดูภูมิฐานขนาดเลย
ธรรมดา มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย อาหาร
เออ กินข้าวแลงนำกัน
ใช่ครับ แกงเห็ดผมครับ ลองชิมให้ผมแหน่
เด้อเบิ่ง แกงเห็ดเพิ่นนี่ เพิ่นแกง เพิ่นตั้งใจเฮ็ดขนาดครับ โทรไปนำฮอดที่ทำงานแหม ว่าสิบ่ทันได้มากันยอดยาก มากินแกงเห็ดนำเพิ่นนี่แหละ
ครับ
ใส่เบิ่งซิมกันเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่ดิษครับ โปรแกรมเมอร์เด้อครับ
โอ้ย
เพิ่นสิลืมถิ่นฐานบ้านเกิดบ่ แกงเห็ดเผิ้งนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเคยกินนะครับ
เคยกินอยู่ โอ้ แซ่บของเราตลอดพี่น้อง
โอ้ บ่ต้องบอกว่าแซ่บเสยนะ
แซ่บเสย
มันสิไปซ้ำของเขา บอกแค่ว่าสดชื่นก็บอก
แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ โอ้ รสชาติได้เลย
แม่นบ่ เอาเงินชิมหน่อย
ซื้อมาตลาดใดนี่
บ่ได้ซื้อครับ ผมเฮ็ดเองครับ
โอ้โห แซ่บตัวลูก
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นได้ยังไง หนูมาอยู่ไทยโดนเหรอ หนูเลยกินไม่เป็น
ก็สิมีเมนูประกอบนำเลยครับ มี อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดครับ ไอ้ก้อยหอยครับ ก้อยหอย ก้อยกุ้ง เอาใจเพิ่นเลยครับ
โอ้ย เอาใจจังได๋ ข่อยคือสิกินบ่เป็น บ่ค่อยเป็นดอก
เอาอีกจักสองคำนะครับ แกงเห็ด
โอ้ย ได้อยู่แล้ว ของแซ่บเนาะ ถือว่าของมักกะ มันมักยากพี่น้อง มันบ่ได้หากินง่ายปานใดนะ แต่ว่านานๆกินเทื่อนึงก็แซ่บ แซ่บของเพิ่นอยู่ บ่น่าเชื่อเฮ็ดเป็น
อันนี้มันมาอยู่กรุงเทพฯ 10 กว่าปีแล้วครับ หน้าตามันเลยคือคนกรุงเทพฯนะครับ แต่ถ้าผมออกกล้องนี่ตกใจตื่นเลยเด้นี่
หล่อแฮงบ่
อุ้ย ว่ามันท้าวก่ำกาดำ
ที่ลุงดิดไปตลาด ทีแรกไม่ยอมกิน
ครับ เมนูมาใหม่ครับ โอ้โห จัดจ้าน
เยอะนะคะลูก
ในย่านหมู่บ้านเพบนะครับ
มีข้าวเหนียวไหม เอา
น้ำจิ้มนะครับ ซีฟู้ด
เอาไหม
โอ้ย เบิ่งพริก
เด็ด พี่น้อง เป็นเด็ดครับ
เออ อันนั้นน้ำจิ้มเพิ่นไหม
สุดยอดเลย
สุดยอด มีแต่พริก ซื้อมาถุงหนึ่งใส่เบิดเลย กุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นี่เบิ่งกุ้ง
ครับ บ่น่าเชื่อนะครับว่าคนหน้าตาแบบนี้สิกินกุ้งแช่น้ำปลานะครับ
บ่ค่อยถนัดดอกครับ แต่ว่ากินได้
พี่ดิษนะครับ ชื่อจริงเล่ากะบัวไลนะครับ
ใช่ครับ บัวไล
ไอ้บัวไลนะครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตั้งให้
ไปเรียนถึงอังกฤษยังใส่ชื่อบัวไลอยู่
ฝรั่งเอิ้นยากเลย
บัวไล
นะ พี่น้องเฮา อันนั้น
กุ้ง เอาจักคำนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กุ้งแช่น้ำปลา คำใหญ่ๆครับ ทั้งพริก ทั้งกระเทียม ทั้งน้ำจิ้ม มะระ ไป
ช่องสบายดีคักชาแนล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตาม บ๊ายบาย